เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กันแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ศึกที่ไม่คาดคิดนะฮะก็เกิดขึ้นมาอีกแล้วนะฮะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งของทัพสุริยันจันทราเองเนี่ยก็มาบุกที่เขาหมิงโต้นะฮะซึ่งเป็นที่ที่ดยุคพยัคฆ์ขาวนะฮะได้ตั้งกองทัพอยู่นั่นเองทุกคนโอ้โหและการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยต้องการจะยึดเขาหมิงโต้อันนี้เลยนะครับแต่โชคดีที่ฝั่งอีห้าวของเราเนี่ยรู้ทันเวลานะฮะแล้วก็ได้ช่วยดยุคพยัคฆ์ขาวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองทุกคนแล้วก็การปล่อยพลังสุดท้ายอันนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นการต่อกลับที่หนักมากๆเลยนะฮะแถมยังเป็นอาวุธของสุริยันจันทราอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะฝั่งของทัพสุริยันจันทราเองเนี่ยจะสู้ต่อหรือว่าจะถอยทัพยังไงเดี๋ยวไปดูกันใน อี พี นี้แล้วกันนะครับและก่อนที่จะไปกันนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน อี พี นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ เละ น่าจะสู้ไม่ไหวแล้วปะ นี่รอดตายนี่เก่งมากนะ เอาจริงๆ โดนเสาศักดิ์สิทธิ์เข้าไปน่ะ อืม
ใช่แล้ว
ดูนั่นสิ
อ๋อ
โอเคสัตว์วิญญาณ
อ๋อ
ใจเย็นพี่
นี่มัน
คนเราล้วนมีความลับข้าไม่ต้องสืบหาหรอก
ข้าเข้าใจแล้ว
โอเค
พวกเขาคงหาที่นี่ไม่เจอเร็วนักหรอก พวกท่านรีบไปเถอะ
ผู้มีพระคุณ ข้าขอเห็นหน้าท่านสักครั้งได้ไหม ท่านช่วยข้าสองครั้งแล้ว ข้าต้องตอบแทนแน่นอน ภายหน้า ไม่ว่าท่านต้องการสิ่งใด ถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรม ข้าจะทำให้ทันที
อืม ลูกนะน่ะ
ดี จำคำของท่านให้ดี
ลูกชาย
ส่วนใบหน้าข้าน่ะ ไม่จำเป็นต้องเห็นหรอก
ผู้มีพระคุณ กลับไปที่ค่ายกับข้าดีไหม ด้วยฝีมือของท่าน
ไม่เป็นไร
เขา เป็นใครกันแน่
พระราชวัง
อืม
แนวป้องกันชายแดนถูก
จักรวรรดิซิงหลัว
ถ้ารู้ว่าเป็นเหี่ยห้าวทำไงอ่ะ
ทำลายแล้ว ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วแผ่นดิน ยังไม่ได้ข่าวทัพในยุคพยัคฆ์ขาว คาดว่าคงพ่ายแพ้ คนในราชวงศ์ต่างโศกเศร้า องค์หญิงจิ๋วจิ๋วประกาศนำทัพด้วยองค์เองเพื่อชิงเขาหมิงโต้คืน
สถานีโทรทัศน์ซิงหลัว
อืม
ข่าวนี้เรียกขวัญและกำลังใจกองทัพที่กำลังเสียขวัญ เราเชื่อว่าองค์หญิง
ไป องค์หญิงจิวจิว
จะนำชัยกลับมาแน่นอน
รายงาน รายงาน
มีข่าวใหม่ล่าสุดมาแล้ว จักรวรรดิโต้หลิงกับเทียนหุนส่งกองทัพมาช่วย กองทัพลุกขึ้นได้อีกครั้ง พวกเรามีความหวังแล้ว
พวกเรามีความหวังแล้ว
เราถอยทัพเรียบร้อยแล้ว ข้าเห็นโทรยุทธพยัคฆ์ขาวไกลๆ เขาน่าจะปลอดภัย
ถังตง ลำบากแล้ว ข้าจะรายงานผู้บังคับบัญชา เจ้าจะได้ผลงานแน่ เจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะ
รับทราบ
อืม ถังตรง เรานี่มันแน่มากเลยนะ
เปิดประตูวิญญาณสิบสองบานพร้อมกัน สิ้นเปลืองพลังจริงๆ
อืม <laughs> แล้วปล่อยพลังความเย็นออกมาทำไมเนี่ย
ความเร็วในการฟื้นฟูพลัง
ออกฟื้นฟ
เพิ่มขึ้นอย่างรวดูเร็ว นี่มัน
สัตว์วิญญาณสายพืชอย่างเราเกิดจากพลังฟ้าดิน ก็เลยดูดซับพลังฟ้าดินมาใช้ได้
ขอบใจมากนายชาย
<laughs>
ภารกิจนี้ได้เสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทรามาด้วย
น่ารักอ่ะ
ข้ากับพรหมยุทธนาราจักรคู่นี้
แปดแฉกเนาะเรียกแปดแฉกใช่ไหม
ตัดกันไม่ขาดจริงๆแต่หากข้าจะใช้พลังของเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราต้องบรรลุระดับราชธินานามพรหมยุทธ์เก้าวงแหวน
ถังตงได้ยินว่าท่านกลับมาแล้ว
อ๋อ
ฮะ
อืม โลหลี
ประเมินความเสียหายแล้ว ไอ้กองทัพพวกนั้น
อืม
ตายเกือบเจ็ดหมื่นคน บาดเจ็บสองหมื่นนายหายสาบสูญหนึ่งหมื่นนาย การจู่โจมเมื่อคืนแบบกระทันหันของจักรวรรดิสุริยัน ทำเราเสียถึงหนึ่งแสนนาย
เยอะนะ
ในยุคพยัคฆ์ขาวทำยังไง
เยอะนะ
จะทำยังไงล่ะ ก็กลับมาตั้งค่ายที่เมืองเทียนเหมิง ขอให้เมืองหลวงกับสองจักรวรรดิช่วย องค์หญิงจิ๋วจิ๋วนำทัพออกรบ ชายแดนปิดกั้นการสอดแนม ไม่มีข่าวของสุริยันเล็ดรอดแม้แต่น้อย เผย ข้ามันอ่อนด้อยจริงๆในเวลาเช่นนี้ข้าช่วยท่านพ่อไม่ได้ ทำได้แต่นั่งโมโหอยู่ที่นี่
ปิดกั้นงั้นเหรอ แปลกมากต้องมีอะไรแน่ข้าจะไปดูหน่อย
เออให้ข้าไปด้วยสิข้าไม่เป็นตัวถ่วงหรอก
ก็ได้ แต่ต้องเป็นความลับ ข้าบอกสุยอินกับพ่อเจ้า
อืม
จริงจังใช่ไหมเนี่ย
จริงจังดิ
ท่านไม่ใช่คนของท่านพ่อเหรอ
<chuckles>
ทำไมบอกไม่ได้ล่ะ
รับปากข้าสิ
ได้ได้ข้าสาบานว่าจะไม่พูดแล้วกัน
จริงๆก็ยังเป็นเด็กมากๆเลยเนาะ
ข้าจะให้เจ้าดูบางอย่าง
อืม
อ๋อ
โอ้
พี่ตง ท่านเท่มากเลยไม่สิเจ้าเป็นใครกัน
นั่งลง ข้าชื่อว่าฮวกวีห้าว
<chuckles>
ถังตงไม่ใช่ชื่อจริงข้า เป็นชื่อที่แปลงมาจากชื่อคนรัก
น้ำหมึกสีเงินผสมน้ำ นี่เป็นของที่ใช้ตอนทดสอบสายเลือดนี่นะ ท่านท่านจะทำอะไรนะ
ถึงตาเจ้าแล้ว
อย่าล้อเล่นเลยนะเออ เออ
อืม ทดสอบ ดี เอ็น เอ เหรอ
ฮะ
Yeah
เป็นไปได้ยังไง เราสายเลือดเดียวกันเหรอ
ข้าเกิดก่อนเจ้าหนึ่งปีเป็นพี่ชายเจ้า แม่ของข้าชื่อฮวกวินเอ๋อบางทีเจ้าอาจจะยังพอจำได้ตอนเด็ก ข้าก็เคยอยู่คฤหาสน์ในยุคแม่ของเจ้าดูแลแม่ข้าเป็นอย่างดี
อื
แม่ข้าซาบซึ้งใจมาก
ม
จนกระทั่งสิ้นใจก็ยังไม่ลืมเลือน
บอกความจริงแล้ว
ท่านน้าอุ๋น ที่แท้ท่านก็เป็นลูกของท่านน้าอุ๋น ข้าเข้าใจแล้วล่ะ
แม่ข้าตายก็ถูกดัชเชสกลั่นแกล้ง ทุกอย่างที่คฤหาสน์นั่นติดค้างข้า
อืม
ข้าจะเอาคืนด้วยตัวเอง
Duchess
แต่ว่าแม่เจ้าไม่เกี่ยวแม่ของเจ้ามีบุญคุณต่อเรา
ท่าน ท่านกลับมาแก้แค้นท่านพ่อเหรอ
แยกแยะเนาะ
รอให้ศึกสงบก่อน
แยกแยะเนาะ
แล้วข้าแข็งแกร่งพอข้าจะกลับไปคิดบัญชีที่คฤหาสน์นั่น
พี่ ข้าไม่ช่วยท่านแก้แค้นหรอกนะ
เรื่องนี้ข้ารู้ มันไม่จำเป็นข้าบอกความจริงเรื่องของเราเพื่อให้เจ้าวางใจได้เต็มที่ ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นโดยเร็ว เรื่องนี้ช้าไม่ได้
เนี่ย
เราต้องไปทันที
ตอนนี้เลยเหรอ
พี่น้องนะเนี่ย
พี่ งั้นข้าไปเอาม้าก่อน
ไม่ต้องหรอก
เออแล้วเราจะไปยังไง
<chuckles>
ฮะเออ
นั่นแหละ
เฮ้ย
อย่า
หนาวจัง พี่ท่านอยู่ระดับไหนทำไมเหาะได้
แค่มหาปราชญ์วิญญาณ
ท่านแก่กว่าข้าปีเดียวจริงดิ ข้าสามวงแหวนเอง
อืม
ทำไงได้ ก็ข้าเป็นสัตว์ประหลาดนี่
เจ็ดแล้วปะ อีห้าเราเจ็ดแล้วปะ
นี่คืออาวุธตรวจจับระดับแปดที่สุริยันคิดค้นขึ้น บินสูง สามพัน เมตรแม้แต่พรหมยุทธ์ก็หาไม่เจอ ถือว่าเป็นตัวแทนวิทยาการชั้นยอด
โอ้โห
เรารีบไปแจ้งกองทัพ
ไม่ได้มีอันเดียวด้วยนะ
ให้รีบกำจัดเถอะ
ใจเย็น รบกวนพลังจิต
โอ้ แค่นั้นเลย
พี่ จะเอาไอ้นี่ไปทำไม
เอาไปศึกษานะสิ จริงสิเมื่อกี้เจ้าหนาวไม่ใช่เหรอ ข้าช่วยอบอุ่นให้ดีไหม
ได้เลย เอ้ย
อืม อะไร นี่ไง เวลาอยู่ในอันตรายเนาะ
ท่านจะฆ่าข้าเหรอมันไม่ตลกเลยนะ
อุ่นยัง
ดูผมของเจ้า จิตวิญญาณในวิญญาณยุทธกำลังพยัคฆ์ขาวเมื่อเจ้าเป็นพยัคฆ์โลหิตแล้วคือวันที่เจ้าวิวัฒนาการสำเร็จ
บาย บาย
นี่เป็นพี่ข้าจริงปะเนี่ยคราวหน้าท่านจะทิ้งก็กระซิบกันก่อนนะ
ถ้างั้นก็ไม่ตื่นเต้นนะสิ
อืม ดูความเสียหายที่เกิดขึ้น
ป้องกันแน่นหนามาก บนฐานที่มั่นนี้มีวิศวกรมากแค่ไหนกันนะ
ตัวจับ
เดี๋ยวนะ พวกสุริยันจันทราวางอาวุธเอาไว้ที่นี่จำนวนมาก มีแต่วิศวกรกับทหารไม่มาก
พวกเขาโจมตีเพื่อเข้ายึดหมิงตู้ แต่ทำไมที่นี่มีกองกำลัง ไม่กลัวเรานำทหารกองหนุนโจมตีกลับบ้างหรือยังไงกันนะ
แบบนี้ไงจะได้ปิดกั้นการสอดแนมทุกทางกลยุทธ์เมืองร้างที่สร้างด้วยภาพลวงตาที่มีกำลังพลมหาศาลเพื่อข่มขวัญคนทั้งแผ่นดิน
อ่า
เพราะทหารมาที่นี่แต่ไม่ใช่จะต่อสู้กับทัพเราเต็มกำลัง
โอ
รั่วห้ลี รีบไปเมืองเทียนหมิงเดี๋ยวนี้
เป็นภาพลวงตา
ไปแจ้งข่าวให้องค์หญิงกับท่านแม่ทัพรู้
พี่นี่ท่าน
รีบไป จักรวรรดิสุริยันวางแผนใหญ่ เราต่างหลงกลพวกมันแล้ว ไม่นึกว่าจะมีคนไร้กาจเช่นนี้อยู่ในสุริยัน
มันฉลาด เนาะ
เขาเป็นใครกันนะ
คนนี้เหรอ
ท่านแม่ทัพ แต่ยุคพยัคฆ์ขาวหนีรอดไปได้ ขอโปรดลงโทษ
จีจื้อเหรอ
อาจารย์เย่อย่าโทษตนเองไปเลย จนถึงตอนนี้ ข้าควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
งั้นเราต้องรอก่อนหรือไม่
ไม่ต้อง ข้าส่งกองหนุนเข้าแดนซิงหลัวแล้ว เป็นโอกาสดี พรุ่งนี้ออกเดินทางได้ ครั้งนี้จะโจมตีต่อเนื่อง จนกว่าจะยึดได้
คนที่วางแผนนี้ใช่ฉลาดหลักแหลมนะ ใช้กลยุทธ์เมืองร้างหลอกคน
อืม
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ท่านแม่ทัพเมืองซิงหลัวไม่ใช่เป้าหมายของเราเหรอ
ไม่ใช่ เป้าหมายจริงๆก็คือ
ถ้าหากว่าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ เป้าหมายที่แท้จริงของสุริยันก็คือ จักรวรรดิเทียนหุน
จักรวรรดิเทียนหุน
ว้าย
จักรวรรดิเทียนหุน
คิดตรงกันด้วย จักรวรรดิเทียนหุน จักรพรรดินีไร้พ่ายด้วย เป็นจักรพรรดินีแล้วอะ จักรวรรดิเทียนหุน Next station
รายงานทางตรงขอพบ
ให้เข้ามาเร็ว ถังตงทำไมมาดึกป่านนี้เดี๋ยวยุคพยัคฆ์ขาววางกลยุทธ์เตรียมโจมตีที่เขาหมิงโต้แล้วกำลังจะไป
เจ้าหนูลั่วหลีส่งข่าวได้ทันเวลาดี ดูเหมือนในยุคพยัคฆ์ขาวเตรียมการโจมตีแล้วแต่เขามิงโต้มีทหารไม่มากเหมาะแก่การยึดคืน
โอเค
ทำลายกำลังของสุริยันทำให้ไม่กล้าโจมตีจักรวรรดิเทียนหุน
เจ้าเป็นหน่วยสอดแนม รีบออกเดินทางน่าจะตามหน่วยลาดตระเวนทัน
รับทราบ
รับทราบ จักรวรรดิเทียนหุ่นนะ
ต้องส่งทหารระดับสูงกว่ามหาปราชญ์วิญญาณไปสอดแนมและโจมตีเขาหมิงโต้เพื่อทำลายการป้องกันและค่อยโจมตีซ้ำ
องค์หญิง ทำเช่นนี้ไม่เหมาะ เราแค่ทำลายการปิดกั้นทางอากาศเพื่อสอดแนมการเคลื่อนไหวแล้วคอยวางแผนก็พอ
รอไม่ได้แล้ว หากว่าเทียนหุ่นถูกยึด มันจะเป็นผลร้ายกับจักรวรรดิซิงหลัว
ฮะ
เราจะรับผลของมันไว้เหรอ ถ่ายทอดคำสั่งข้าให้กองพลเกรียงไกรของซิงหลัวออกรบ ยึดเขาหมิงโต้มาให้ได้
อืม เริ่ม เริ่มละ
ทักษะที่ห้า เราสำเร็จพิฆาต
อืม
ทักษะที่หก ลมหายใจนิรันดร์กาล
ลมหายใจนิรันดร์กาล องค์หญิง แต่เลิศนะ องค์หญิงมาเองเนี่ย
องค์หญิง เรามหาปราชญ์โจมตีหลายครั้งแล้วทำให้สุริยันเสียกำลังไปไม่น้อยเป็นโอกาสดี
เดี๋ยว อย่าเพิ่งชะล่าใจดิ
ดีมาก
อืม
สุริยัน ไม่ได้ส่งกองทัพไปซิงหลัวอย่างที่คาด แค่ส่งมาตั้งค่ายที่เขามิงโต้เพื่อตรึงกำลังซิงหลัวไว้
เหมือนกำลังเล่นเกมสงครามกันอยู่เนาะ เอาจริง ชิงไหวชิงพริบกันเนี่ย
กองทัพซิงหลัว โจมตีเต็มกำลัง ยึดเขาหมิงโต้ คืนมาให้ได้โดยเร็ว
หวีจื่อฉบับแม่ทัพระดับที่เปิดตัวห้าสิบเอ็ด
อืม จีจือจริงๆด้วย เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับศึกครั้งนี้นะฮะที่ฝั่งสุริยันจันทราเนี่ยเปิดฉากโจมตีทัพของดยุคพยัคฆ์ขาวนะฮะโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่ามันหนักหน่วงจริงๆนะฮะทุกคนถึงแม้ว่าสุริยันจันทราเองเนี่ยจะทำไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็สามารถจัดการกองกำลังของฝั่งดยุคพยัคฆ์ขาวเนี่ยได้เสียหายไปถึง หนึ่งแสน นายกันเลยนะฮะทุกคนแล้วก็ทำให้ฝั่งดยุคพยัคฆ์ขาวเองเนี่ยต้องลี้ภัยนะฮะไม่สามารถต่อกรได้จริงๆนะฮะถ้าเกิดยังสู้อยู่นะยังไงตัวเองก็ต้องแพ้ราบคาบแน่นอนนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือของอีเฮาเป็นครั้งที่สองนั่นเองนะครับแต่ด้วยความที่อีเฮาเองเนี่ยยังไม่อยากแสดงตัวว่าตัวเองเป็นใครนะครับเพราะว่าความแค้นที่มันยังติดอยู่ในใจเนี่ยยังไงก็ต้องรอการแก้แค้นอยู่นั่นเองครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยไปก่อนนั่นเองทุกคนแต่หลังจากที่ตัวอีเฮาเนี่ยกลับไปที่ค่ายแล้วนะฮะสิ่งแรกที่เขาเนี่ยได้บอกกับไต้ลั่วหลีนะฮะนั่นก็คือตัวตนที่แท้จริงนะครับว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่ถังตงนะฮะแต่ว่าเป็นฮั่วอีห้าวนะฮะพี่ชายร่วมสายเลือดของเขานั่นเองทุกคนตอนนั้นฝั่งของไต้ลั่วหลีเองก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะฮะแต่กลายเป็นว่าคนคนนี้นะฮะก็ยังเป็นคนที่ตัวอีห้าวเองเนี่ยยังสามารถไว้ใจได้นะครับแล้วก็แม่ของไต้ลั่วหลีเองเนี่ยก็ดีกับคุณแม่อีห้าวมากๆด้วยนะฮะซึ่งความแค้นอันนี้เนี่ยยังไงไม่เกี่ยวข้องกับไต้ลั่วหลีแน่นอนนะฮะและคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยอีห้าวของเราเนี่ยน่าจะพยายามปั้นไต้ลั่วหลีเนี่ยให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะฮะนี่คือเหมือนจะแกล้งนะแต่จากที่ดูแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นการปลุกพลังที่อยู่ภายในไต้ลั่วหลีเนี่ยให้ออกมาเร็วขึ้นนั่นเองทุกคนและอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หลังจากนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องแผนการของสุริยันจันทรานะฮะที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะวางกลอุบายเอาไว้เยอะมากๆเลยนะฮะทุกคน แต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยแอบคิดตามยากเหมือนกันนะ คือตอนนี้ฝั่งอีห้าวของเราเองก็พยายามคิดนะ คือพยายามคิดในมุมมองของสุริยันจันทรานะฮะว่าถ้าเกิดมีกลยุทธ์แบบนี้นะฮะจะแก้แบบไหนนะฮะ ซึ่งตอนนี้สุริยันจันทราเองเนี่ยได้ใช้กลยุทธ์เมืองร้างนะฮะเพื่อล่อให้ฝั่งของตัวแคว้นซิงหลัวเองเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีกองทัพที่ยิ่งใหญ่อยู่นะตรงนี้นะฮะแต่ว่าจริงๆเนี่ยแอบซุ่มกองทัพจริงๆนะฮะเพื่อไปโจมตีจักรวรรดิเทียนหุ่นนั่นเองทุกคนโอ้โหแล้วความคิดอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับนั่นก็คือพี่จีจือนั่นเองนะฮะอันเนี้ยถือว่าเป็นมันสมองของสุริยันจันทราจริงๆนะฮะเพราะว่าที่ผ่านศึกครั้งใหญ่มาได้เนี่ยจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะพี่จีจือนะฮะถ้าเกิดเป็นรัชทายาทนะโอ้โหบอกได้เลยว่าเละเทะไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะฮะนี่คิดว่าเดี๋ยวศึกต่อไปที่จะต้องเจอเนี่ยเราว่าอีห้าวเนี่ยน่าจะต้องปะทะกับพี่จีจืออีกแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเดาเกมออกแล้วนะครับว่าแผนต่อไปของสุริยันจันทราเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับนี่คิดว่าเดี๋ยวศึกครั้งหน้านะฮะที่จักรวรรดิเทียนหุนเนี่ยยังไงต้องเดือดต้องมันแน่นอนทุกคนยังไงเดี๋ยวรอชมรอติดตามไปด้วยกันละกันนะครับ เอาเป็นว่ายังไงใน อี พี นี้อามจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อละกันนะครับว่า อี พี ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน อี พี ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ